ตารางธาตุแบบย่อ ลิโซโปรูซีแฟน แบแมกแคล สทรอนแบเร โบอะลู แกล อินแทล คาซิเจอร์ ดีตะกั่ว ไนฟอส หนูพวงบิด ออกซันเซ เทโพโล ฟูคอโบไอแอส ฮีนีอาคริปซีเล สแกน ไทวาโค แมงเหล็กโค นิกคอปซิงค์ หมู่1 H ไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม หมู่2 Be เบริเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หมู่3 B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม หมู่4 C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทินดีบุก Pb เลดตะกั่ว หมู่5 N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิกสารหนู Sb พลวง Bi บิสมัท หมู่6 O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์ Se ซีลีเนียม Te เทลลูเรียม Po พอโลเนียม หมู่7 F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน หมู่8 He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Rn เรดอน ธาตุทรานซิชัน Sc สแกนเดียม Ti ไทเทเนียม V วาเนเดียม Cr โครเมียม Mn แมงกานีส Fe เหล็ก Co โคบอลต์ Ni นิกเกิล Cu คอปเปอร์ Zn ซิงค์สังกะสี